มีความคืบหน้าอีกครั้งสำหรับคดีโกงสอบคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอันน่าอดสูเมื่อพนักงานสอบสวนของตำรวจไซเบอร์หนึ่งนำตัวผู้ต้องหาสามคนส่งมอบให้อัยการพร้อมสั่งฟ้องข้อหาร่วมกันเอาไปเสียซึ่งเอกสารของผู้อื่นในประการที่น่าจะทำให้เกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยแปดสิบแปดคดีนี้มีชื่อเรียกเป็นทางการว่าคดีขโมยข้อสอบจุฬาโดยพนักงานสอบสวนมอบสำนวนคดีอาญาที่ หกสามสองทับสองห้าหกแปด จำนวน สามพันสองร้อยหกสิบเอ็ด แผ่นให้กับพนักงานอาญาไปเรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมามีพันตำรวจโทสมภพบัวเทศและจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโดยนางสุพิชาจินนวาโสเป็นผู้กล่าวหาที่หนึ่งและที่สองตามลำดับส่วนผู้ต้องหานำโดยคนสำคัญคือนางคณิษฐาเลิศบรรเจิดวงศ์หรือดร.นิดจากมหาวิทยาลัยมหิดลกับพวกรวมสามคนคดีนี้ถือเป็นความเสื่อมเสียร้ายแรงของวงการการศึกษาเนื่องจากมีบุคลากรของมหาวิทยาลัยมหิดลมีฐานะทางการศึกษาระดับด็อกเตอร์เป็นตัวการสำคัญกระทำการโกงข้อสอบข้ามสถาบันด้วยการวางแผนอย่างเป็นระบบและทำการอย่างเป็นขบวนการขณะที่ทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเองก็เหมือนถูกตบหน้าประจานว่าระบบคุมสอบมีความบกพร่องหย่อนยานในหน้าที่ถึงขนาดปล่อยให้คนซึ่งไม่มีสิทธิ์เข้าห้องสอบบุกเข้าไปฉกข้อสอบออกมาอย่างอุกอาจที่แย่ไปกว่านั้นทั้งๆที่รู้ว่าตัวละครสำคัญที่ได้รับประโยชน์เต็มๆจากการโกงข้อสอบของแก๊งดร.นิดในครั้งนี้ก็คือบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเพราะบิ๊กโจ๊กได้เป็นบัณฑิตนิติศาสตร์จุฬาภาคพิเศษก็เพราะการสอบครั้งนี้วันสวมเสื้อครุยของจุฬาเพื่อมารับปริญญาบัตรก็ยังมีดร.นิดผู้ต้องหาโกงสอบมาถ่ายรูปด้วยเพื่อแสดงความยินดีแต่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็ยังไม่กล้าที่จะถอนปริญญาบัตรของบิ๊กโจ๊กแต่อย่างใดทั้งที่ไม่จำเป็นเลยที่จุฬาจะต้องรอจนคดีถึงที่สุดซึ่งจะกินเวลาไปอีกหลายปีขณะที่ความเสื่อมเสียของวงการศึกษาและของจุฬาเองได้ปรากฏออกไปต่อสาธารณชนเรียบร้อยแล้วการหย่อนยานจนมีคนโกงสอบถือว่าบกพร่องแล้วจุฬาไม่น่าบกพร่องซ้ำในการปล่อยให้คนโกงลอยหน้าลอยตาในสังคมเที่ยวไปเคลมว่าได้เป็นบัณฑิตจากสถาบันอันทรงเกียรติเพราะความเป็นผู้ใฝ่รู้ทั้งที่ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องก็รู้แก่ใจกันดีไม่ว่าจะทางจุฬาหรือทางตำรวจว่ามันคือความสำเร็จจอมปลอมซึ่งได้มาจากการทุจริตแบบเป็นขบวนการกล้าทำกันแบบเย้ยฟ้าท้าดินย้อนไปในวันเกิดเหตุขณะที่บิ๊กโจ๊กเข้าสอบเดี่ยวโดยไม่มีผู้เข้าสอบอื่นอยู่ในห้องเลยแม้แต่คนเดียว อันเนื่องจากมีการขอเลื่อนแล้วเลื่อนอีกจนกระทั่งเหลือคนตกค้างยังไม่ได้สอบแค่คนเดียวก็คือบิ๊กโจ๊กระหว่างการสอบนั่นเองก็มีตำรวจลูกสมุนหน้าเดิมๆซึ่งเคยตกเป็นข่าวอื้อฉาวรับสวยเว็บพนันแห่กันมาบริเวณหน้าห้องสอบเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากพนักงานคุมสอบและทำตัวเกะกะบดบังสายตาแล้วดร.นิดก็ฉวยที่เผลอบุกเข้าไปถึงโต๊ะที่บิ๊กโจ๊กนั่งทำข้อสอบอยู่คว้าข้อสอบติดมือออกมาจัดการส่งให้ทีมเฉลยก่อนกลับมาส่งให้บิ๊กโจ๊กถึงที่โต๊ะสอบอีกทีพฤติการชั่วนี้ต้องบอกว่าเรื่องจริงมันยิ่งกว่าหนังเพราะของจริงโกงเก่งเสียยิ่งกว่าหนังฉลาดเกมโกง ทางจุฬาจับได้ว่างานนี้โกงจริง จึงส่งคนไปแจ้งความกับตำรวจไซเบอร์ เพื่อเอาผิดดรนิดกับพวก การรวบรวมพยานหลักฐานคืบหน้ามาถึงขั้นส่งฟ้องกับพนักงานอัยการแล้ว แต่สังคมไทยก็มีคำถามว่า แล้วเมื่อไหร่ปริญญาปลอมใบนั้นจะถูกเพิกถอนเสียที อย่างน้อยก็เพื่อล้างมลทินให้กับความบกพร่องของทางจุฬาเอง และให้ความเป็นธรรมกับบัณฑิตร่วมหลักสูตรเดียวกันคนอื่นๆ ว่าจะไม่มีคนโกง อยู่ร่วมรุ่นเดียวกัน